ร่วมรายการรับไปเลยครับฝาละหนึ่งร้อยบาทคาราบาวแดงแจกทุกวันมีรางวัลมากถึง สามแสนหกหมื่นห้าพัน รางวัลรวมมูลค่า สามสิบหกจุดห้า ล้านบาทติดต่อขึ้นรางวัลได้ตามร้านค้าที่มีป้ายรับแลกฝาและทีมงานสาวบาวแดงทั่วประเทศคาราบาวแดงดื่มทุกวันให้โชคทุกวันติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันต่อยกสามแดงแป๊ะเท่งน้ำเงิน แก้วกล้าศึกมหาชนวันทรงชัยในวันพุธที่ยี่สิบหกมีนาคมดำเนินนะ
ครับ
รายการนี้มีเรืองศักดิ์กาชัยสิริวันพิชิตกับแตกหักลำน้ำมูลเล็กร้อยเชิงแก้วสำริดกับโชติชัย
อ่าแม่นี่นะครับตียกที่สามครับโอ้โหมวยรอบฮอลเอาอัดเข้าไป
ยังไม่มียกสี่นะยังไม่ยกสี่
ยังยังเดี๋ยวยกสี่ยิ่งอันนี้
อ่า
ก็เย็นวันนี้นะครับ ที่เวทีชั่วคราวโรงเรียนบางปอวิทยาคมสมุทรปราการเขาจัดศึกปราการมหากุศลสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลตัวนี้ดังนะ
โอ
เจอ้กับอุ้ยเสี่ยวป้อสุจีบะหมี่เกี๊ยว
โอ้โหจัดดีนี่จัดดีนี่
กูตุ้มกูตุ้มสักหอมสินก็จัดเอาไว้ล้อมมวย
คืนนี้เหรอคืนนี้เหรอ
อ่าคืนนี้
โอ้โห
ไปดูได้เลยไปลุ้นกันนะครับ ก็ มาบนเวทีตอนนี้ลุ้นหน่อย ครับล็อกตีไม่ตีตี ในช่วงจังหวะล็อกจังหวะหาเหลี่ยมก็ได้หายใจหน่อย กรรมการประภัยประเทศดึงมา
โอ้โหซ้ายสวยของแป๊ะเท่ง
ครับ
น้ำหนักหมัดยังต่อยไม่ถูกนะครับคุณอาจน้ำเงิน
อืม
สีเมืองยังไม่ได้ลุ้นเลยนี่ยังยืนยืนยืนอยู่นี่ ยืนนิ่งๆอยู่นะคุณอาจ
รอไปรุ่นยกหกหรือเปล่าไม่รู้
ยังยังยังไม่ได้ต่อยหมัด
นะ ยังนะ
แป๊ะเท่งแกกัด
เขารอเขารอเอายกสี่มีน้องมีรางวัลให้ด้วยอีกหมื่นหนึ่งนะเอาถ้าเผื่อว่าชนะนะ ส่วนผู้ชมทางบ้านก็ได้ทองคำสองบาทสองหมื่นบาท
โอ้ย เสียวไส้เสียวไส้
โอ้ย
ยังต่อยวืดวาดวืดวาดไม่ถูก แป๊ะเท่งแกก็ แยบไปเตะไปวงในก็ปล้ำไป
ใครเป็นแชมป์มวยรอบฮอลนี่ก็ได้เงินสดๆห้าแสนบาทนะครับ รองแชมป์สองแสนห้าหมื่นบาท อันดับที่สามก็หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอันดับที่สี่หนึ่งแสนบาท ถ้าเผื่อว่าน็อกคู่ต่อสู้ได้รางวัลพิเศษหนึ่งหมื่นนักมวยที่ชนะในยกที่สี่ได้อีกหนึ่งหมื่นโอ้โห แต่ว่าถ้าเผื่อรอบชิงชนะเลิศเนี่ยได้หนึ่งแสนเลย ตามร้านทั่วประเทศครับลุ้นรางวัลทองคำมูลค่า สองหมื่น บาททุกสัปดาห์และอีก ยี่สิบ กว่ารางวัลพร้อมด้วยลุ้นแจ็คพอตทองคำมูลค่า สามแสน บาทในรอบชิงชนะเลิศจับรางวัลกันสดๆทุกสัปดาห์ครับทางเจ้าศึกจ้าวมวยไทยนะครับและเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับทำไมต้องเป็นยกสี่ย้ำนะครับเพราะว่ายกสี่เป็นยกที่นักมวยจะชกกันแล้วก็เน้นในยกนี้กันมากนะครับลุ้น สองหมื่น ทุกสัปดาห์กันได้ง่ายๆแบบนี้อย่าลืมนะครับส่งฉลากลูกอมห่อมาเยอะๆนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับเยอะเรามี call center นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ครับ
วางจำหน่ายแล้วนะครับเมล็ดฟักทอง เอ็ม สิบหก กรอบหอมมันครับ วางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปและห้างแมคโครทุกแห่งใกล้บ้านท่านนะครับ เคี้ยวเมล็ดแตงโมให้ถูกใจต้องเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก ครับขอบคุณท่านผู้บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชาวรบุรงวันผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมนะครับให้ความสนับสนุนส่งทีมแพทย์เคลื่อนที่มาดูแลความปลอดภัยของนักมวยที่ชกในรายการศึกจ้าวมวยไทยทุกวันเสาร์และมีช่องสามนี่นะครับถ่ายทอดสดชมจนถึงบ้านตั้งแต่เที่ยงสิบห้านาทีทุกวันเสาร์ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับ ยกนี้ยกสี่น้ำเงินมีอัดฉีดถึงแสนห้านะ มีอัดฉีดแสนห้าเลยนะครับคุณชุมชัยนิติวรรณกูลอ้าวมาช่วยลุ้นหน่อย
อ่ะ
เจ้าของสิบสามเหรียญทุกที่ทุกทางนี่
นี่เท่ากับอันดับที่สามเลยนะ
อ่า
อาชีพเนี่ย
แสนห้าแสนห้า
นี่นี่แค่รอบแรกอ้าวมีสิทธิ์หล่นเหมือนกัน
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้โธ่ แข้งขาประมาทไม่ได้นะ
ถ้าชนะรวยเลยนะคุณอาจ ชนะรวยนะ
ชนะด้วยแต่ว่า คราวที่แล้วนี่คนรวยก็คือชนะจน
อ่าใช่
รับล้านกว่ารับอีพีอาร์พียูสูอีกหนึ่งพัน
โอ้โห
ชื่อนักมวยนะครับท่านผู้ชมชนะจนแต่ว่าคนนี้นะครับแก้วกล้านี่ถ้าชนะแล้วรวยเพราะว่าจะได้อาชีพหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนห้าพันบาทห้าหมื่นบาทมา
รวยรวยรวย ห้าหมื่นห้าหมื่น
เอาเอาความพยายาม
รู้สึกจะต่อยยากเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
พอแป๊ะเท่งแกแกแข็งและรัดกุมด้วยอ่ะดูดิแกล็อกไว้เลยล็อกล็อก
ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าด้วย
เออแล้วล็อกล็อกเอาทุ่มทุ่มไปทีนึง
อ้าวอ้าวอ้าวมีไม่เอาอย่ามา ไม้หน้าสามสักอันไหมล่ะแถมไปเดี๋ยวยกหน้า
ใช่
เอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ยังต่อยไม่โดนเลยตั้งแต่ต่อยมาเนี่ย
เอาเอาโดนหัวไปทีนึง
เออ
มือไม้แกเกะกะไปหมดอ่ะเฮ้ยแป๊ะเท่ง
เออ
เอามามามา
แสนแสนห้าแสนห้า
เอาท่องไว้ในใจ
แสนแสนห้า
เออ มาเขาก้มแล้วถึงต่อยนี่แม่
โอ้
มันต้องต่อยก่อนก้มดิ งานต่อไปแกก็ หน้าตาแกเข้มแข็งขึงขังเดินเบียดเข้าไปต่อยได้เอาให้ได้ต่อยอย่างเดียว มา แต่ว่าไม่ได้ทำเสียวทางมุมแดงเลยนะ ยังไม่โดนว่าง่าย นี่ยกสี่แล้วดิ
ยกยกสี่แสนห้า
อ่ายกนี้ยกนี้เขาบอกทายดีๆมีรวย
อ้าว
อ่าอย่างเงี้ยคะแนนนี่ไม่ต้องพูดถึงละ
ไป
อ้าวหล่นไม่หล่นเท่านั้นแหละ
เวลานี้ไปเยอะแล้วไปเยอะแล้วคะแนนนะ
อ่า โอ้โหโน่นเลยดิไปถึงสามพลานแล้ว
อ้าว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 
จากอ้อมน้อยนี่นำนำไปถึงสามพลานเลย
โอ้ย
อ่าดูเหมือนจะคิ้วขวาจะ มีเลือดซึมๆมาหน่อยของแก้วกล้า
ไปเท่งแกต่อยดีใช้ได้
แต่แกก็พยายามนะ
เออต่อยเนี่ยโอ้โอ
ทำไม่เป็นไรเห็นไหม้เออแกมีความพยายามแก้วกล้าเนี่ยแหมโอ้โห
แสน ท่องท่องท่อง ท่องด้วยท่องด้วยแสนห้าแสนห้า
ท่องไว้ในใจ
แสนห้า
แต่ถ้ามีคะแนนความพยายามนี่ว่าผมให้เลยนะ แต่ผมให้ก็ไม่มีประโยชน์กรรมการก็ไม่ให้
ไม่ ต้องฮอนอ
ความเคี้ยวมันกินอร่อยนะครับวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกแห่งเคี้ยวเมล็ดแตงโมให้อร่อยและก็มันถูกใจต้องเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก บริษัทฟุกเทนกรุ๊ปครับได้ผลิตปุ๋ยที่ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของพืชแต่ละชนิดเช่นหมอข้าวหมอปลาหมอมันสำปะหลังหมอยางและหมออ้อยเป็นต้น ปุ๋ยทั้งหมดมีสารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนใช้ปุ๋ยฟุกเทนกรุ๊ปสรุปว่ารวยครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยในเครือฟุกเทนกรุ๊ปสอบถามได้ที่ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ติดตามชมสามนาทีสุดท้ายครับ
ฝ่ายแดงแป๊ะเท่งเกียรติพลทิพย์น้ำเงินแก้วกล้าสิทธิ์ผู้พันตูคุณตมิงขาว
อ้าวอ้าว
เมื่อกี้นี้ได้ข่าวมีหมอใจใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
อ๋อหมอจากสนามมวยหมอจากสนามแฟนมวยหมอจากแฟนมวย
อะ ใจถึง ใจถึงดัง
สองพันสองแสนนะสองแสนนะ
อ้าวเพิ่มเพิ่มอีกห้าหมื่นนะ
เพิ่มอีกห้าหมื่น
ยกที่แล้วแสนห้าเพิ่มอีกห้าหมื่นเป็นสองแสนถ้าต่อยโป้งไปเนี่ย
โอ้โห โอ้ย
ทางแป๊ะเท่งหงายท้องนะ
รวยนะรวยนะรวยนะ
เออแป๊ะเท่งบ้องเท่งเมื่อไหร่นี่รับสองแสนเลย
ไม่ทัน
แต่ว่า ถ้าเขาไม่บ้องเท่ง
ต่อย ต่อยยากต่อยยาก
เออ
แกแกล็อกไว้อยู่แกล็อกอยู่แกล็อกอยู่
กองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์แก้วกล้าก็ ตุ๊บป่องลอยไป อ่ะพยายามความพยายามแม่ตัวแกจะเล็กกว่าด้วยนะ
แล้วอย่างนี้ฮอจะมอบไหมเนี่ย
ฮะ
ฮอจะมอบทั้งยกสี่ยกห้าเลยอ้าวมีมี
อ้าวเดี๋ยวมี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 
อ่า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 
มีมอบดิ
มีมอบนะ
อ่ามีตามเกณฑ์ตามกติกา
อ่าเอายกสี่ก็ได้
ยกสี่เนี่ยเห็นชัดๆแล้วล่ะ
อ่า ยกสี่ชัด
เออแป๊ะเท่งชนะแน่ใครที่ทายเอาแดงก็เตรียมลุ้นรางวัล
เออ เออ
เออ บอกไว้ก่อนเลย ยกสี่นี่ถ้าเผื่อไม่ให้แดงก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
เวลา
เพราะเผื่อให้ทุกยกเลยซ้ำเนี่ย
น่าน่าจะมีส่วน เพราะออกสตาร์ทมานี่ก็ไปนู้นไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยครับ แล้วก็
คือผมคำนวณเอาจากจากค่าฉีดยาคุณหมิงขาวไม่ได้ดูคะแนนอะไรนะ
ใช่ สองแสน สองแสน
ยิ่งฉีดแทงนี่ก็แสดงว่ายิ่งตามหลังห่างอ่ะว่าง่าย
ใกล้จะหมดยก
ท่าทางจะยอมแล้วว่า
ทอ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 
อ่ะ กวดไม่ทันแล้ว
กวดไม่ทัน
เออ
ต่อมอเตอร์ไซค์กวดจะกวดไม่ทันเลย
มอไซค์สักฮาเล่ก็ยังไม่ทันเลยนะ
ไม่ทันไม่ทันเลย
เออ โอ้โหนอกจากว่าอ้าวแก้วกล้า ไปสะดุดอะไรหัวทิ่มก่อนนะยังเวลายังไม่หมด
แป๊ะเท่งแกต่อยดีด้วยแป๊ะเท่งแกยิ่งเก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 ่ง
ต้องยอมรับอันนี้ต้องยอมรับคุยกัน
เออต่อย
ว่าต้องยอมรับ
ต่อยในรายการวันทรงชัยตลอดอ่ะ
ครับแล้วได้เปรียบด้วยรูปร่างนะ
วัน วันทรงชัยก็จะมีวันที่ยี่สิบหกมีนาราชดำเนิน
ใครบ้างล่ะ
มีเริงศักดิ์กายชัยสิริมีวันพิชิตกับแตกหัก
อ่า
ลำน้ำมูลเล็กร้อยเชิงแก้วสัมฤทธิ์กับโชติชัยแต่ว่าคู่เริงศักดิ์กับชัยสิรินี่เป็นคู่เล็กที่น่าดูมากนะครับ เดี๋ยวรอกรรมการนิดนึง
ก็กรรมการรวมคะแนนไม่มีปัญหาครับ แป๊ะเท่งเกียรติพลทิพย์นะครับนักมวยจากอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุรินทร์